นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Stack นะครับผม Stack นี้จะเป็นรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบ first in last out นะครับผมเอ่อรูปแบบการเก็บข้อมูลก็เหมือนกับ วางลูกปิงปองไว้บนน้ำมาครับผม เวลาเราเติมน้ำลูกปิงปองขยับขึ้น เอาน้ำออกลูกปิงปองขยับลงนะครับผมตามลำดับขึ้นลงขึ้นลง นะครับผม การเก็บข้อมูลแบบนี้เราจำเป็นจะต้องมี stack pointer เพื่อเอาไว้ในการชี้บอกตำแหน่งว่าข้อมูลที่เราเก็บเนี้ย address มันอยู่ที่ไหน อ่าฮะ เราต้องเก็บต่อไปก็ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับ งั้นเรามาดูส่วนประกอบของ stack pointer นะครับผม stack pointer นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ คือข้างล่างเป็น data เข้ามา อ่า stack pointer ก็จะเป็น รูปแบบที่อยู่ในขนาด สิบหก บิตนะครับผม สิบหก บิตนี้เขาก็ต้องใช้ หนึ่งเก้าสาม ในการต่อทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ส่ง address ออก สองสี่สี่ เหมือนเดิมครับ นะฮะ ต่อไปก็มาดูคำสั่ง move ของ stack pointer stack pointer มันจะมีคำสั่งที่ใช้ในการ move ก็คือ push กับ pop นะครับผม push ก็คือการดึงค่า pop ก็คือการคืนค่า สมมติว่าผมให้ข้อมูลอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้าผมใช้คำสั่ง push ดึงค่า stack pointer ผมก็ต้องเลื่อนลงไปข้างล่างคือ sp บวกหนึ่งถูกไหมครับ อ่ะฮะ ผมใช้ sp บวกหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าการที่เราดึงค่าออกก็คือการคืนหน่วยความจำให้กับ stack นะครับผม ต่อไปก็คือการ pop นะครับ ก็คือการเอาค่านำมาใส่ นะครับผมก็จะเวลาคุณใส่ค่ามันก็เหมือนกับว่าน้ำเพิ่มขึ้นลูกปิงปองก็ลอยขึ้นก็คือตำแหน่งนี้ ก็คือ sp ลบหนึ่งนะครับผม เวลาเราจะ push หรือ pop นะครับ สมมติว่าผม มีค่าคือผมใส่ข้อมูลเข้าไปคือ pop อาร์ สอง pop อาร์ หนึ่ง อ่ะเวลาผมจะดึงออกทำอะไรก็ไม่รู้ละเวลาถ้าถ้าผมจะดึงออก ผมก็ต้องดึง อาร์ หนึ่ง ก่อน แล้วก็ค่อยดึง อาร์ สอง ครับผม ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม